ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านเนสในการแก็ตใจทางช่องเคเจนและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะมา เอ่อรีวิวแล้วก็พรีวิวด้วยนะแกะแกะห่อนะรีวิวสายนาฬิกา Apple Watch นะครับ ซึ่งเอ่อมันมีหลายซีรีส์นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีทุกซีรีส์นั่นแหละ เพราะว่าของเราเนี่ยซีรีส์สี่ก็ยังมีขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอ่อไอที่ว่ารีวิวนี้คือรีวิวของเก่าที่ใช้มาจนแบบ จนแตกแบบนี้แล้วนะครับ น่าจะมากกว่าหนึ่งปีแน่ๆนะครับ ก็ตอนแรกมันเป็นสีสีสีเทา สีสีดำอ่ะ <laughs> สีสีเทาควันบุหรี่อ่าสีเทาแบบใสๆอ่าแต่ว่าใช้งานไปเนี่ยนอกจากที่มันแตกอย่างนี้แล้วก็คือสีที่แบบว่าออกชาๆออกเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วคราวนี้เอ่อ โอ้โหสกปรกมาก <laughs> ดูต้องถอดออกมาล้างบ้างนะครับนี่ <laughs> แล้วคราวนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอีนาฬิกานี่ถามว่าแบตเสื่อมไหมก็เสื่อมมากๆนะครับ แต่ว่าก็ใช้ไปนี่แหละ เพราะว่าโทรไปสอบถามมาแล้วเปลี่ยนก็คือ สามพัน นะครับ ซื้อสมาร์ทวอชถูกๆได้แบบ แล้วแต่ราคานะ ตั้งแต่สิบเรือนนะไปจนถึงสามเรือนอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราสั่งมารอบนี้คือสองอันเลยเพื่อที่ว่าจะจะได้จะได้ทันใช้ไม่อย่างนั้นไม่งั้นก็เผื่อแบบอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน mood เปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แก้เบื่อ feel เหมือนเปลี่ยนหน้ากากโทรศัพท์มือถือแต่ก่อนเปลี่ยนเคสอะไรอย่างเงี้ย <coughs> หน้ากากโทรศัพท์มือถือนี่รู้เลยว่ารุ่นไหนอะรุ่นนานมาก <laughs> สมัยสามสามหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งห้าอะไรเงี้ยเออโนเกียนะโอเคก็จะมีสีนี้สีใสนะครับรอบนี้เราไม่เอาแบบ ดำๆละเราเอาใสไปเลยนะครับกับไอ้ที่แสดก็คือไอ้ที่สะท้อนแสงก็คือชมพูสะท้อนแสงไปเลยจ้าโอเคเดี๋ยวมาลองใส่กันทั้งสองสีนะครับว่าสีไหนจะเข้านะฮะ ก็คงเข้าทั้งสองแหละแล้วแต่กาลเทศะนะฮะ <coughs> มันจะส่งมาตรงรุ่นไหมก่อนนี่แหละอันดับแรก <laughs> โอเคอันนี้เราเซตเป็นแบบให้ใส่มือซ้ายนะครับมันก็เลยเอ่อเม็ดมะยมมันก็เลยอยู่ตรงนี้นะ เอ่อแล้วก็โอเคก็ส่งมาตรงรุ่นนะครับ ส่งมาตรงรุ่นแล้วก็ใส่ได้พอดีนะครับเหมือนเดิม นั่นแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็อ๋อเหตุผลที่เราเลือกแบบนี้ เพราะว่ามันไอเนี่ยขอบเคสเนี่ยขอบสายเนี่ยมันจะนูนขึ้นนะครับ ก็ปกป้องหน้าจอได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเราพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือก็คือใช้สายเดิม โดยที่ไม่ได้ติดฟงติดฟิล์มอะไรเลย แล้วคราวนี้ก็ไปล้วงตุ่ม ล้วงโอ่งนะ แล้วมันขูดด้วยแบบเป็นรอย เออตอนนี้รอยยังยังมีอยู่เลย แต่ว่าจางลงเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือสี เอ่อ สีใส เหงื่อนั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนั้นเนี่ย ไม่ฝนก็ร้อนเลย คือไม่มีตรงกลางอ่ะ เหมือนกับการเลือกสีของ Apple Watch ของเรานี่แหละ ไม่มีสีที่แบบใส่ได้ทุกโอกาส นะ ต่อไปเดี๋ยวลองสีชมพูนะครับ อ่านคอมเมนต์ YouTube เนี่ยมันเปลี่ยนได้ง่ายมากเห็นไหม ไม่ถึงสองวินาทีอ่ะ เสร็จละ เออ อ่า พอดีเป๊ะ ซีรีส์สี่ขนาด ขนาดเล็กอ่ะ ขนาดหน้าปัดเล็ก อืม สี่สิบมิลลิเมตร สี่สิบ สี่สิบ เท่าไหร่วะ สี่สิบ มม ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่สีนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ส่วนอันสีขาวก็หาที่เก็บเอาไว้ แล้วก็ ใส่เมื่อยามจำเป็น เอ๊ะ เป็นไง <laughs> เหมือนกาคาบพริกไหม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวทำซีน ถ่ายรูปปกก่อน ทำซีนทำทรง โอเค อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวสายเก่า แล้วก็ เอ่อ แกะกล่องสายใหม่นะครับ สาม สำหรับ Apple Watch นะฮะ Smart Watch สำหรับสาวก Apple <laughs> อ่า ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะครับ ชอบไลค์ ใช่แชร์ แคร์ซับ พอไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ